ครับผม ต้มไก่
เกลือใส่ก่อนหมู่โลด ครับ หอม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ล้างมือ บู นี่ ปึ๊บ ที่คั่วไก่ครับ สีก ข้าวเดียว ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นนี่ยาก ยาก ยากพู้นแหล้ว เหนียวออกให้ตัวนี้
เฮ็ดต้มไก่ตั้งแต่ตะเว็นฮอดค่ำ ตำแจ่ว
แจ่ว นี่นะ สูตรเด็ดมันอยู่หม่องนี้เด้ แซ่บบ่แซ่บขึ้นอยู่กับหม่องนี้ ใส่ก่อนหมู่
ปรุง อันนี้หน้ามุ้ยไฟ ใส่หม้อแบตครับ
เออ
ปลา
คนมาแล้วน้ำปลา ปลาแดกนี่ ปลาแดกบ้านหรือปลาแดกนี่เนาะ
เอาปลาแดกอันนั้นซะ
สิริพรเนาะ
เออ ท้องข่อยสิเสีย
อ๋อ อ้าว
เข้าห้องน้ำเบิดคืน
ที่มันเรียกว่าสิริพร ใส่นิดนึง บักนาวอย่าลืมครับ แจ่วส้มไหม ต้มไก่ต้องแจ่วส้ม ปึ๊บ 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 โอ้ย มันฝนมาหรอ
โอ้ย สุดลมคักเด้ แม่นนำเฮาเหรอ
แจ่วแซ่บๆ อ่ะ โอ้ย แต่แซ่บครับพี่น้องเลย
ใส่อีก ผู้คนมักส้ม
แซ่บมากกว่า เบิ่งแน่ครับ เออ แจ่วก็ต้มไก่ สุดยอดเมนู ปลากุ้งเกลือหน่อยนะ เออ โอ้ แซ่บกับกล้วยเลย
ลมฝนก็มาเนาะ สังเกต
ต้มไก่
หม้อโลดครับ ลมฝนนี่มาแฮงครับ
แจ่วถ้าให้แซ่บต้องใส่น้ำจักหน่อย นี่ เย้ย หน่อย
แจ่วข่าเพิ่น โอ้ ไฟแฮงบ่มี อยู่ไฮ่อยู่นาไฟก็บ่มี ขอโทษพี่น้องหลายๆ เด้อครับ แซ่บอีหลีครับ ต้มไก่ ฝนกำลังสิตก
แล้วพี่น้อง ฝนตก ลม ลม เบิ่งลมครับ ลม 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 ฝนตก หาปิดคลิปครับ แซ่บ มื้อนี้ อาหารแจ่วบ้านๆ ต้มไก่ โอเค แซ่บหลาย คนคำมน